สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ ในสัปดาห์นี้เราจะมาทำกิจกรรมที่ 1.3 กันนะคะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณหน้าที่ 6 ค่ะ ในหน้าที่ 6 นะคะ เราจะพบกับกิจกรรมที่ 1.3 ก่อร่างสร้างบ้านค่ะ ให้นักเรียนนะคะดูคำชี้แจงค่ะ จากตัวต่อของบ้านแต่ละหลังต่อไปนี้ให้นักเรียนระบายสีลงในช่องว่าง เพื่อสร้างบ้านตามรูปที่กำหนด โดยตัวต่อแต่ละชิ้นไม่สามารถหมุนเปลี่ยนทิศทาง ดูบ้านหลังที่ 1 นะคะ มีสีเหลืองนะคะ มีตัวต่อสีเหลือง สีเหลืองจะเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมชิ้นเดียวนะคะ สีเขียว 1 ชิ้นเหมือนกันนะคะ สีฟ้า จะเป็น 2 ชิ้น แนวนอนนะคะ สีม่วง และสีแดงจะเป็น 2 ชิ้น แนวตั้งนะคะ ทีนี้ จะมีบ้านหลังที่ 2 และหลังที่ 3 ด้วยนะคะ กิจกรรมในวันนี้ให้นักเรียนนะคะทำใบกิจกรรมที่ 1.3 นะคะบ้านทั้ง 3 หลังนะคะ หลังที่ 1 หลังที่ 2 และหลังที่ 3 วิธีการคือเอาตัวต่อที่โจทย์กำหนดให้ของบ้านแต่ละหลัง มาใส่ลงในช่องสี่เหลี่ยมเส้นปะนะคะ โดยตัวบล็อกแต่ละชิ้นไม่สามารถหมุนเปลี่ยนทิศทางได้นะคะ ถ้าสีฟ้าแนวนอนก็ต้องแนวนอนนะคะ ระบายสีฟ้าเป็นแนวตั้งไม่ได้นะคะ เรามาดูวิธีการทำกันนะคะ ตัวอย่างนะคะ คุณครูจะอธิบายตัวอย่างให้นะคะสำหรับบ้านหลังที่ 1 นะคะ หลังที่ 1 จะมีบล็อกสีเหลือง สีเขียว สีฟ้า สีม่วง และสีแดงนะคะ โดย สีเหลือง สีเขียว สีฟ้าจะเป็นแนวนอนนะคะ สีฟ้าจะเป็น 2 ช่องแนวนอน สีม่วงและสีแดงจะเป็น 2 ช่องแนวตั้งนะคะ เราจะระบาย สีม่วงและสีแดงในแนวนอนได้ไหมคะ แนวนอนแบบนี้เป็นสีแดงได้ไหม ไม่ได้นะคะ เพราะโจทย์กำหนดให้สีแดงต้องเป็น 2 ช่องแนวตั้งนะคะ คุณครูจะลงสีเหลือง ทำไมคุณครูต้องลงสีเหลืองตรงนี้ เพราะคุณครูเล็งไว้แล้วนะคะ นักเรียนว่า คุณครูจะเอาสีเหลืองกับสีเขียวมาคู่กัน เสร็จแล้วที่เหลือ คุณครูจะ ใส่สีฟ้า ถ้าคุณครูเอาสีฟ้ามาลงที่ช่องนี้ได้ไหมคะ นักเรียนคิดว่า ต่อตรงนี้นะคะ แนวนอนตรงนี้ได้ไหมคะ คำตอบคือไม่ได้นะคะ ถ้าจะเอาสีฟ้ามาลงที่แถวนี้นะคะ แถวช่องที่3นี้ไม่ได้นะคะ เพราะจะเหลือ1ช่องบนกับ1ช่องล่างนะคะ ซึ่ง2สีที่เหลือเป็น2ช่องแนวตั้งนะคะ เพราะฉะนั้นสีฟ้าครูจะลงไว้ที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เหลือ2ช่องแนวตั้งนะคะ ใส่สีแดงกับสีม่วงลงไปแบบนี้นะคะ แต่ถามว่ามีรูปแบบในการระบายสี วิธีนี้วิธีเดียวหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ นักเรียนสามารถสลับได้นะคะ ใครอยากจะเอาแดงไปไว้ด้านบนก็ได้ เอาสีฟ้ามาไว้ตรงกลางก็ได้นะคะ แต่เงื่อนไขคือ สีม่วงกับสีแดงต้องแนวตั้ง สีฟ้าต้องแนวนอนนะคะ และสีเหลืองกับสีเขียวต้องเป็นสีละ1ช่อง นะคะ สามารถระบายรูปแบบอื่นได้ไม่จำเป็นต้องเหมือนคุณครูนะคะ ทีนี้ก็ให้ย้อนกลับไปดูนะคะ สิ่งที่นักเรียนต้องทำ ก็คือกิจกรรมที่ 1.3 นะคะ หน้าที่ 6 และหน้าที่ 7 2 หน้านะคะ ให้นักเรียน ทำเสร็จแล้วนะคะ ให้เขียนชื่อนะคะ เขียนชื่อลงในหน้าแบบฝึกนะคะ ทั้ง2หน้า และถ่ายรูปส่งให้คุณครูใน อัลบั้มกลุ่มงานนะคะ อัลบั้มขออภัยนะคะ อัลบั้มวิชาวิทยาการคำนวณในกลุ่มนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ